วันนี้มีผู้ช่วยทำเตียงนะคะ เออเอาวางไว้ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นเอาไว้ตรงนั้นแหละลูก อืม
En tugga för Alexis.
อืม
Och en tugga för... Nej. En tugga för mamma. Titta, titta. Och en tugga för mamma.
เพชรนี่สิเป็นคนที่เฮ็ดเตียงได้งาม
En tugga för Axel.
เฮ็ดเตียงได้เรียบร้อย ค่อนข้างเรียบร้อย มันเรียบร้อยหรือยังลูก ผ้าห่มมันยังไม่ตึงเลยเห็นไหม เออ ทำให้มันสวยๆ เออ
Och en tugga för Axel.
มีหน้าที่ หน้าที่
Sen
จัดเตียง
klart.
หลังตื่นนอน ของตัวเองยังไม่ทำเลย เตียงตัวเองยังไม่ทำเลย
Och sen jag måste jag ta bort den.
เตียงตัวเองยังไม่ทำเลยลูก
För att den ska ligga här. Och en tugga för Christer.
ไง
En tugga för pappa.
หืมเสร็จหรือยัง
Ja, och sen en tugga till Henke. Och sen klart.